Oh my god สามพันได้ขนาดเนี้ยบอกเลยว่าที่กรุงเทพหากินแบบนี้ไม่ได้แน่ๆนะคะ
ใครที่อยากมาเที่ยวภูเก็ตแล้วอยากกินอาหารทะเลฟินๆคุ้มๆแบบมินตันนะคะ ตามไกด์มินตันมาเลยค่ะ
ช่วยกันกดติดตามให้ถึง สองล้าน subscribe ด้วยนะครับ มินตันดิ๊งด่องวันนี้
สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่มินตันไปโต้พายุที่ภูเก็ต บอกเลยนะคะว่า อี พี นี้มินตันก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะคะ คือมินตันอยากกินอะไรฟินๆแบบซัดโฮบอะแบบต้องจ้วงอะจ้วงเอาจ้วงเอาเลยอะมินตันก็เลยลองขับรถถามตามร้านอาหารดูนะคะว่ากุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆเนี่ยราคากี่บาท เขาก็ตอบมาว่ากุ้งล็อบสเตอร์กิโลละ สี่พัน กว่าบาท โอ้โห แต่มินตันได้ข้อมูลมาค่ะว่ามีวิธีที่จะกินอาหารทะเลที่ภูเก็ตแบบคุ้มๆเลยค่ะ ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมินตันจะมาเป็นไกด์กินอาหารทะเลแบบซัดฮูบ ใครที่อยากมาเที่ยวภูเก็ตแล้วอยากกินอาหารทะเลฟินๆคุ้มๆแบบมินตันนะคะ ตามไกด์มินตันมาเลยค่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงภูเก็ต <laughs> ในที่สุดก็ได้กินนะ ก่อนได้ไหม ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงก่อนได้
ผมก่อนได้ไหมครับ
เอาไม่ได้
ผมเป็นผู้หญิง
โอ้ทุกคนคะ อาหารสดแบบสดเลยนะสดมาก แต่ว่าส่วนเมนูจะทำอะไรกินนั้นต้อง เดี๋ยวลองไปดูอีก ทุกคนคะ ถ้าใครอยากจะมากินอาหารทะเลสดและถูกที่ภูเก็ตมีอยู่จริงค่ะ ร้านนาซีฟู้ดค่ะทุกคน ได้วัตถุดิบแล้วเราก็มาปรุงกันต่อที่ร้านนี้นะคะ Fish Fish Bar Fish ที่แปลว่าปลานะคะทุกคนเอ่อปูนึ่งทั้งหมดเลยค่ะ
มีกี่ตัวครับปู
มีห้าตัว
ปูห้าตัวผัดสักสองนึ่งสามไหมอะครับ
โอโอเคค่ะ
ครับ
ว้าว ว้าวว้าวว้าว Oh my god อันนี้คือกุ้งมังกรยังไม่มานะคะทุกคน แล้วก็แบบล็อบสเตอร์อบชีสยังไม่มานะฮะ เอ้า เฮ้ย ดูสีผมดิแฮม <laughs> ว้าว จะลองภูเก็ตได้กินอาหารทะเล เอว โอ้และนี่ก็คืออาหารที่เราเจอในวันนี้นะคะคอนเทนต์อาหารทะเล งบไม่เกิน สามพัน ที่เราหาได้ในวันนี้ค่ะ
ยังไม่หมดด้วยมาแล้วใช่ยังไม่หมดมาแล้วมาแล้ว
อันนี้คือยังไม่หมดใช่ไหม อันนี้คือผัดพริกเกลือ
ผัดพริกเกลือ
โอ้โห เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ที่ทุกคนโหยหา
เราเอาวางให้ทุกคนเห็นก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า สามพัน เนี่ย มีอะไรบ้างแล้วก็อย่างละกี่กิโลนะคะ นี่ ปูนึ่งนะคะ อันนี้คือมินตันซื้อปูมาห้าตัวนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นปูนึ่งสามตัว แล้วก็ผัดผงกะหรี่สองตัว นี่ แล้วก็จะมีกุ้งแช่บ๊วยนะคะ ซื้อมาหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ก็จะมีอันนี้อ่าลวกเฉยๆ เพราะว่ามินตันชอบ อ่าอันนี้คือกุ้งทอดกระเทียมนะคะแล้วก็ผัดพริกเกลือ
ใช่
นี่ แต่ละอย่างเมนูนี่คือแบบมีหลายตัวมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ทุกคน อันนี้คือล็อบสเตอร์เป็นซาซิมินะคะ
ใช่
แบบสดๆเลย แล้วก็มีเมนูนี่ค่ะทุกคน อันนี้คือกุ้งมังกร ซื้อมาสองโลแต่แบ่งได้หลายเมนูมากทุกคนดูดิ สามพัน ได้ขนาดเนี้ย บอกเลยว่าที่กรุงเทพหากินแบบนี้ไม่ได้แน่ๆนะคะ ใครบอกที่ภูเก็ตแพง มีค่ะ ยังมีของดีอยู่ เราหาเจอแล้วของถูกนะคะ อันนี้ชีส อันนี้กระเทียมนะคะ กระเทียมสองตัว แล้วก็ชีสตัวหนึ่งนะฮะ หอยอันนี้เขาแถมนะฮะ
หอย โอ้ของแถม
เฮ้ยเหมือนเอลเลยอ่ะ เหมือนมีเขาอ่ะ
แมงสาบแล้วแมงสาบทะเลดูมินตันแกงเราอีกแล้วอ่ะตั้งแต่ดอกไม้แล้วอ่ะอันนี้ยังแบบไม่จบอ่ะ
อะไรเลียอีก
อ่าเราจะคอสเพลย์เป็นกุ้งนะคะวันนี้แพ้เป็น artist
อาหารมาเน้น
designer
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะถึงโดนแกงก็ยังสวยอยู่
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะถึงโดนแกงก็ยังสวยอยู่
บอกเลยว่ามื้อนี้พวกเราจัดเต็มใช่ไหมแฮม
ใช่สามพันเท่านั้น
โอ้โหแล้วน้ำจิ้มเขาแซ่บมากเลยนะ คือแบบน้ำจิ้มนี่แบบอยากเอากลับบ้านเลยอะเอาเอากลับกรุงเทพได้ไหม เอาไป จัด ลุย ทุกคน this is a sashimi อะไรนะ
ซาชิมิ
อ้าม
นี่
อ้าม อ้าม สดสดดิบดิบ
อืมกรุบกรอบ
กรอบกรอบอร่อยเหรอ จริงเหรอ หนวดมันเพิ่งหยุดกระดิกเมื่อกี้ มันเพิ่งตายเมื่อกี้ แต่ว่าแฮมกินมาละ
อุ้มมัน
น่ากลัว กี่คะแนน
สิบเต็มสิบ
สิบเต็มสิบเลยเหรอ
ไม่ต้องถาม
จริงดิ
ใช่
เฮ้ย ปกติแฮมไม่ให้สิบนะคะทุกคน
ของดิบเราชอบ
อ๋อ ใครที่จะจิบแฮมแฮมก็รู้ไว้นะคะ
ระวังไส้หายนะ
โอเคเดี๋ยวตามินตันนะคะมินตันขอลองหอยแล้วกันเพราะว่ามันแบบมันตัวใหญ่มากอะ มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ตายละ นี่ดู เท่าฝ่ามือเลยอะใจมากเดี๋ยวมินตันจะลองกินหอยคู่กับอ่า ข้าวผัดสับปะรดนะฮะเฮ้ยน่ากินน่ะเอ้ยมินตันเคยอ่านเจอทุกคนแบบว่า คนบอกว่ากินโรตีแผ่นละสามร้อยแผ่นละสามร้อยที่ภูเก็ตนี่ทุกคนมินตันสามพันได้จัดเต็มขนาดนี้ บอกเลยว่ามันอยู่ที่เราหามากกว่าค่ะมั้ง เอ้ยแต่ว่าทุกคนลองมาอีกรอบนะหลังจากที่แบบว่าโควิดเนี่ยเดี๋ยวมินตันให้พิกัดร้านแต่ละร้านไม่ให้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาชิมหอยกันข้าวผัดสับปะรด เดี๋ยวจิ้มก่อน มันต้องแบบน้ำจิ้มเต็มคำแบบนี้ อืม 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 เต็มปากเต็มคำมาก อืม ข้าวผัดสับปะรดแซ่บจริง อือ
ชีส
อืม แฮมกระชากเปลือกกุ้งอันเนี้ยให้เหมือนกับกระชากเสื้อคิวเทได้ไหม โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน โอ้ไม่นะคิวเทดูไว้นะเนี่ยแฟนคลับแก โอ้โหไม่จิ้มหน่อยเหรอ
ไม่ต้องหรอกมันอร่อยอยู่แล้ว
จริงเหรอ
อืม
โอ้โหต้องลองแล้วแหละ อืม
เดี๋ยวมา
อืม อืมกุ้งแช่บ๊วยลวก อืมเสียงแบบ สดมากอะ เสียงแบบกรุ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 บแล้วเวลานั่งกินอ่ะไม่ใช่แค่กินธรรมดานะทุกคน มีเสียงน้ำทะเลซัดข้างๆด้วย โอ้ย กินให้เซ็กซี่ที่สุดสิแฮม
ต้องจิ้มก่อนต้องจิ้มก่อนนี่นี่นี่
กัดปากด้วย
แฮมยังทำได้แค่ basic basic อ่ะรอดูมินตันนะ
เหมือนเราปอกเนื้อกุ้งออกจากเปลือกกุ้งด้วยปากนะคะจับแค่เปลือกกุ้งก็พอเราจะไม่เอามือสัมผัสเนื้อกุ้งนะคะ จิ้มกัน อิ่มละ มันเต็มปากเต็มคำอ่ะ
มินตันเราเห็นหน้ามินตันแล้วอ่ะเรารู้แล้วแหละว่าเราอ่ะอยากกินอะไร
หืม ขอบคุณเลย อ๋ออยากกินปูเหรอ
ไม่อะไรอ่ะ ปูผัดผง
กะหรี่ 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 ทำไมมันเน้นยังวะคำว่ากะหรี่เนี่ย ช่องกูจะบินไหมเนี่ย กุ้งลวกเนี่ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยสุดแล้วทุกคนเราได้สัมผัสรสชาติ เนื้อกุ้งที่แท้จริง นี่ ตัวใหญ่มาก ไม่แตะข้าวเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวลองชิมปูสิ เข้มกินทะเล อืม เนื้อแน่นมาก
นี่ทุกคนปรมาจารย์แห่งการแกะกุ้งดูดิแกะยันหางเลยนะเหลือหางอะดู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  นี่
บอกเลยว่าผมเก่งแกะกุ้งครับ โอ้ย
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ใครออกมาให้ลูกเพจดูดีว่ากุ้งใหญ่ประมาณไหน เอ๊ะจริงเหรอ ไม่ล้อเล่น <laughs> ส่วนตัวแล้วมินตันว่าอร่อยกว่ากุ้งมังกรอีกเพราะว่ากุ้งอันนี้แบบเนื้อมันเด้งแล้วก็หวานมากอะแล้วมันก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรเยอะด้วยมันแค่ลวกเราได้สัมผัสรสกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ เต็มๆอะ ตอนนี้ฝนก็ตก บรรยากาศสุนทรีนะคะบอกเลยว่าฝนตกนี่อยู่กับพวกเรายันจบทริปตกตั้งแต่วันแรกที่มาถึงจนวันนี้จะข้ามวันเข้าวันที่สองเข้าวันที่สามแล้วก็ยังตกอยู่ มีลูกเพจคอมเมนต์ว่าอยากเห็นพี่แฮมกินหอยแครงยักษ์จังเลยค่ะ
เอาเอาไว้เป็นเรื่องทีหลังเชิญก่อนเลยค่ะคุณสุภาพสตรี
หอยใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ย
อย่างกับหอยสังเลยอะ
เฮ้ย
อิ่มแล้วก็ง่วง
นอนดีกว่านอนที่นี่แหละ
พวกเรากินกันไหวแค่นี้จริงๆค่ะทุกคน อันนี้คือมินตันเรียกทีมงานเรียกคนแถวนี้มาช่วยกินไปบ้างแล้วนะคะแต่ยังกินไม่หมดนะคะบอกเลยว่าสี่คนสามพันคือแบบจุกอะเหลือด้วยคนละไม่ถึงพันอะอิ่มแล้วก็ง่วงอะ
เอ้ ยว่า
ขอนอนกันนะ ไม่ไหวแล้ว เออแล้วต้องขับรถกลับด้วยนะ เฮ้ย เรายังไม่ยอมแพ้ อืม อืม ง่วงก็ง่วง อยากกินต่อก็อยากกิน ถ้ามินตันอ้วนก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เขาเรียกว่าฝากท้อง ปากเราอ้วนแทนเนี่ยแหละ ทุกคนคะมินตันกินไม่หมดนะคะ ไม่ไหว ขอห่อกลับบ้านแล้วกัน เนี่ย อันนี้คือห่อกลับบ้าน เหลือกุ้งมังกรสองตัว ปูตัวหนึ่ง กุ้งบ๊วยสามตัว กุ้งอ่าผัดพริกเกลือสามตัว แล้วก็อันนี้สามตัวกระเทียม หอย แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ กินไม่หมดนะคะ ฟินละสามพันคุ้มมาก คือแบบกินจนเหลือ เหลือกินพรุ่งนี้เลย พุงออกแล้วเนี่ย แล้วแฮมใส่เสื้อโชว์พุงมาด้วยนะคะทุกคนดู
ท้องไม่มีพ่อค่ะ โดนกุ้งข่มขืน
<laughs> ใจเย็น สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้พิกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมินตันใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนแบบว่าลิงก์พิกัดชื่อชื่อร้านด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะหาเหมือนมินตันใช่ไหม บอกเลยนะคะว่าอันเนี้ยมินตันใช้เวลาหาประมาณเกือบสามชั่วโมงนะคะ
ใช่
เชื่อว่าทุกคนที่มาภูเก็ตเนี่ยแล้วอยากได้ของถูกเนี่ยก็ต้องหาเหมือนมินตันแน่นอน แล้วก็เราก็ซื้อของสดจากร้านนี้ค่ะทุกคนนาซีฟู้ดนะคะ ขับรถเอามาให้ร้านฟิตบาร์ทำอาหารต่อนะคะ ซึ่งร้านฟิตบาร์เขาก็จะอยู่ติดริมทะเลนะคะ ก็จะ
บรรยากาศดีมาก แต่ว่าตอนนี้มืดแล้ว
ใช่ แต่ว่าเมนูละร้อยปะ
ใช่เมนูละร้อยเดียวถือว่าคุ้มมากเลยแบบไม่กี่บาทเอง
ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าตีไปก็อ่ะวันนี้มื้อนี้สี่พันแต่กินเหลือ มินตันไม่แตะข้าวเลยอ่ะ อันนี้คือข้าวแบบตักมาแบบกินแค่อ่าข้าวผัดสับปะรดไปนิดนึง
อิ่ม แบบใครที่แบบกระหายกุ้งมากๆเนี่ยโอ้โหกินแล้วแบบหายอยากแน่นอน
ใช่ มินตันคิดว่าเราควรจะสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยนะคะทุกคน มินตันเชื่อว่าตอนนี้ของถูกและดีที่ภูเก็ตอ่ะก็มีเยอะไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนละ
ใช่
ลองมาดูนะคะ บอกต่อบอกต่อ นี่
ทุกคนประมูลซากกุ้งมินตันที่มินตันแกะไว้เนี่ย มีมูลค่านับไม่ถ้วนเลย แฮมแฮมเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นแบบปุ๋ยชีวภาพชั้นดี
แฮมนี่ขายเก่งนะ
แน่นอน
เดี๋ยวนะ อันนี้คือซากกุ้งเขาใช่ไหม นี่ด้วย
ใช่
โอ้ my god เพิ่งรู้ว่ากินไปเยอะขนาดนี้ พรุ่งนี้อ้วนแน่นอน แต่ไม่เป็นไรฟิน ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม